เติมไนโตรเจนด้วยวิธีทางธรรมชาติไม่พึ่งปุ๋ยเคมีทำได้หลายวิธีทำยังไงมาฟังกันค่ะฮีโร่สุดๆที่นิยมใช้นั่นก็คือพืชตระกูลถั่วไรโซเบียมที่ตรึงธาตุไนโตรเจนอยู่ในดินแต่ว่ามันก็ดันไปอยู่ในพืชตระกูลถั่วเป็นแบคทีเรียที่ปะกันกับพืชตระกูลถั่วเท่านั้นแม้แต่ถั่วฝักยาวต้นอัญชันก็เกิดปมรากจากไรโซเบียมได้แต่ก็จะเมินพืชชนิดอื่นไม่มีพืชตระกูลถั่วก็ทำได้ด้วยวิธีการปลูกพืชที่ให้โปรตีนสูงอย่างหญ้าวัวต้นไม้ที่เป็นอาหารสัตว์ตัดใบแล้วก็ฝังกลบหรือว่าจะเป็นแหนแดงที่มีสาหร่ายตรึงไนโตรเจนใช้วิธีการหมักหรือว่าฝังกลบแบบนี้ก็ได้นะคะต่อมาก็จะเป็นปุ๋ยหมักจากเศษวัสดุอินทรีย์หรือว่าเป็นเศษอาหารที่เราทานกันนี่แหละค่ะถ้าอยู่ในตลาดหรือว่าโรงงานแปรรูปนี่คือบอกเลยว่าเป็นตันเดี๋ยวนี้โรงงานไม่ให้ฟรีนะคะเขาออกมาขายเองเลยค่ะถึงแม้ว่าเศษซากอินทรีย์พวกนี้จะมีปริมาณธาตุอาหารน้อยแต่พอใส่ไปเยอะๆปริมาณธาตุอาหารมันก็เยอะเองค่ะไอ้เจ้าตัวปุ๋ยหมักเองเนี่ยสามารถเก็บกักธาตุอาหารที่มาจากธรรมชาติได้เช่นปุ๋ยไนโตรเจนที่ตกมาจากฟ้าในฝนเนี่ยมีธาตุไนโตรเจนเยอะนะคะอาจจะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงปุ๋ย PGPR ปุ๋ยชีวภาพหรืออาจจะเติมจุลินทรีย์ที่สามารถเพิ่มธาตุ NPK ในดินได้จะเป็นจุลินทรีย์ที่สามารถตรึงธาตุไนโตรเจนอิสระจุลินทรีย์ที่ว่ามานี้ถ้าเกิดว่าเราเอาไปเติมในปุ๋ยหมักเอาไปผสมในดินปลูกหรือว่าไปรดใต้ต้นไม้เนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มธาตุอาหารในดินได้ต่อมาก็จะเป็นวัสดุหมักที่เอามาทำปุ๋ยแล้วได้ไนโตรเจนสูงเช่นเมล็ดถั่วกากถั่วกากกาแฟเปลือกผลไม้ที่เหลือทิ้งตามตลาดสดยังแผงขายทุเรียนเนี่ยวันหนึ่งเป็นตันๆเลยแม้แต่โรงงานชำแหละสัตว์พวกน้ำล้างเนื้อน้ำล้างปลาบอกเลยว่าโปรตีนสูงโคตรๆยิ่งโปรตีนสูงไนโตรเจนก็จะสูงไปด้วยเอาของพวกนี้มาทำเป็นปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยน้ำหมักส่วนใครไม่มีเวลาก็ฝังกลบใต้โคลนไปเลยรับรองว่าไนโตรเจนไม่หนีไปไหนค่ะวิธีที่ว่ามาถึงแม้จะสู้ปุ๋ยเคมีไม่ได้แต่รับรองว่าประหยัดเงินได้เยอะเลยล่ะค่ะส่วนใครมีวิธีที่ดีกว่านี้เอามาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆใต้โพสต์ได้เลยนะคะ